สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเล็กและก็ที่นี่ foodtravel.tv ค่ะในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูต้มจับฉ่ายกันค่ะทีนี้คุณผู้ชมคงจะจำได้นะคะว่าเราเคยทำต้มจับฉ่ายแบบแห้งไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยมาทำต้มจับฉ่ายแบบน้ำให้ดูกันค่ะ และเหมือนเช่นเคยนะคะ ไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ จะมีผักกวางตุ้งค่ะ หัวไชเท้า หมูสามชั้น ผักคะน้า ผักกาดขาว เต้าหู้เหลือง กระเทียมกลีบใหญ่ค่ะ น้ำมันพืช น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วดำ และน้ำตาลทรายค่ะ สำหรับวิธีการทำนะคะ อย่างแรกเราจะต้องมาเตรียมในส่วนของการหั่นต่างๆนะคะ เริ่มจากการหั่นผักนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีผักกาดขาวนะคะ นี้เวลาหั่นเราก็จะต้องหั่นส่วนรากนะคะ ส่วนนี้นะคะที่เราไม่ใช้วันนั้นก็หั่นทิ้งนะคะ นี้ก็หั่นท่อนนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เพื่อความสะดวกนะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมอ่างผสมใบใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะเตรียมผักค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยการหั่นผักกวางตุ้งนั่นเองนะคะ เหมือนกันนะคะ กวางตุ้งเนี่ย หั่นด้านล่างนะคะ ทิ้งไปเพราะฉะนั้น ส่วนนี้นะคะก็จะไม่ใช้เช่นเดียวกัน หั่นท่อนนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ สำหรับการทำต้มจับฉ่ายนะคะ จะใช้ปริมาณของผักค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่าระหว่างที่เราต้มเนี่ยผักเขาก็จะยุบตัวลงไปอีกนะคะ เวลาที่คุณผู้ชมเห็นว่าเราใช้ผักเยอะขนาดนี้เวลาเราปรุงเสร็จแล้วเนี่ยจะเหลือแค่1 ใน 3เท่านั้นเองค่ะ และสำหรับผักคะน้านะคะ วันนี้เราก็ จะต้องหั่นเปลือกจะต้องปอกเปลือกออกด้วยนะคะสำหรับก้านคะน้าที่มีขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ เพราะเปลือกด้านนอกเนี่ยค่อนข้างแข็งนะคะรับประทานไม่อร่อยแน่นอน หั่นก้านเล็กนะคะ ให้เป็นท่อนเช่นเดียวกัน ขนาดที่เราหั่นในวันนี้นะคะ ก็ประมาณ 2-3 นิ้วนะคะ ปอกเปลือกก้านคะน้าด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมใช้เป็นคะน้านะคะที่ต้นอ่อนนะคะ หรือยอดคะน้านั่นเองนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องทำในขั้นตอนของการปอกเปลือกก้านคะน้านะคะ เสร็จแล้วนะคะก้านคะน้าที่มีขนาดใหญ่แบบนี้เราก็ หั่นครึ่งซะหน่อยนะคะแล้วก็ใส่ลงไป สำหรับไชเท้านะคะหัวขนาดนี้เราก็จะต้องปอกเปลือกด้วยนะคะ หั่นหัวท้ายทิ้งนะคะ ปอกเปลือกออกค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็หั่นแว่นนะคะ ความหนานะคะใช้ประมาณ1เซนติเมตรนะคะกำลังดี สำหรับอัตราส่วนต่างๆนะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปเปิดดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะเรามีอัตราส่วนในทุกๆเมนูนะคะที่คุณผู้ชมสามารถทำตามได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมติดตามชมใน YouTube เนี่ยอาจจะไม่ได้ดูในส่วนของอัตราส่วนในการเตรียมนะคะ สำหรับเต้าหู้เหลืองนะคะวันนี้เราใช้เป็นเต้าหู้เหลืองชนิดแข็งนะคะทีนี้ก็หั่นให้เป็นชิ้นพอคำนะคะความหนาคือ1เซนค่ะ ก็จะได้เต้าหู้ออกมาชิ้นพอคำแบบนี้นะคะ นี่ก็เตรียมไว้ก่อน สำหรับกระเทียมนะคะอันนี้เราจะต้องมาทุบ และลอกเปลือกออกนะคะพอเราทุบกระเทียมแล้วเนี่ยจะทำให้ลอกเปลือกออกได้ง่ายนะคะแล้วก็ตัดส่วนโคนทิ้งนะคะ สุดท้ายที่เราจะเตรียมนะคะนั่นก็คือหมูสามชั้นนั่นเองค่ะ หมูสามชั้นนะคะเราก็จะหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ และตอนนี้นะคะเราเตรียมส่วนผสมครบแล้วนะคะจากนี้ก็ไปอยู่ในส่วนของขั้นตอนการปรุงกันเลยค่ะ หลังจากที่เราหั่นผักเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมจะต้องนำผักนะคะไปล้างน้ำเปล่าทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ทีนี้เราก็เตรียมหม้อใบใหญ่แบบนี้เลยนะคะใส่น้ำมันพืชลงไป ตามด้วยกระเทียมนะคะ ผัดให้กระเทียมพอหอมนะคะ ตามด้วยเนื้อหมูสามชั้นค่ะ ทีก็ผัดให้เข้ากันนะคะ สาเหตุที่เราจะต้องใช้หม้อใบใหญ่นะคะ เพราะว่าเราจะต้องนำผักนะคะ รวมถึงส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ตุ๋นทิ้งไว้นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้หม้อที่ ใหญ่ประมาณนี้นะคะกำลังดี ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้เนื้อหมูสามชั้นนะคะ ผิวด้านนอกเนี่ยเกรียมแค่สักเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเติมในส่วนของผักต่างๆลงไปค่ะ ตามด้วยเครื่องปรุงนะคะ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำค่ะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยเต้าหู้นะคะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ ปิดฝานะคะ ทีนี้เราก็จะต้องต้มต่อไปนะคะ อีก1ชั่วโมงค่ะ และแล้วก็ครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ ในการต้มจับฉ่ายของเราค่ะ ทีนี้มาดูหน้าตาเลยนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าน้ำนะคะ รวมถึงผักต่างๆนะคะ ก็จะยุบตัวลงมาอีกนะคะ ก็จะได้ผักที่เปื่อยนุ่มน่ารับประทานทีเดียวค่ะ ทีนี้ปิดแก๊สได้เลยนะคะ พร้อมที่จะจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ ทีนี้นะคะเราก็เตรียมถ้วยนะคะ เพื่อที่จะตักต้มจับฉ่ายของเรานะคะ เสิร์ฟได้เลย แต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ต้องการผักที่เปื่อยนุ่มกว่านี้นะคะ ก็สามารถต้มทิ้งไว้ต่อไปได้นะคะ ส่วนผักต่างๆนะคะ อันนี้ก็ตามชอบเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการเติมผักชนิดอื่นลงไปนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็ปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับต้มจับฉ่ายนะคะ จะทานคู่กับข้าวสวยหรือข้าวต้มก็ได้นะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วกับ foodtravel.tv วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ